วันนี้จะมาเล่าถึงตำนานหมีที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น บุกมาอาละวาดสังหารคนทำให้ชาวบ้านต่างหวาดผวา พากันทิ้งที่อยู่เพื่อเอาตัวรอดจนกลายเป็นหมู่บ้านร้าง หมู่บ้านซังเกเบตสึเกาะฮอกไกโดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ยังเป็นหมู่บ้านยุคบุกเบิกมีชาวบ้านไม่กี่คนอาศัยอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในป่าซึ่งมีหมียักษ์สีน้ำตาลชื่อ เคซากาเกะอาศัยอยู่ที่ผ่านมามันก็ไปกินผลผลิตของชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนจนถูกยิงได้รับบาดเจ็บต้องหนีไปซ่อนตัวที่ภูเขา ในตอนนั้นชาวบ้านคิดว่าหลังหมีเคซากาเกะถูกยิงก็คงจะเข็ดหลาบไม่กล้าแวะเวียนมาใกล้สวนข้าวโพดอีก แต่พวกเขาคิดผิดเพราะไม่กี่วันต่อมามันก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันบุกเข้าไปในบ้านของครอบครัวโอตะที่มีแม่กับทารกอยู่กันสองคน มันเริ่มลงมือกับทารกจากนั้นก็หันไปหาคนเป็นแม่ แม้ว่าจะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการขว้างฟืนใส่แต่ในที่สุดเธอก็ถูกหมีลากตัวหายเข้าไปในป่า พอสามีกลับมาบ้านก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าที่พื้นและผนังเต็มไปด้วยเลือด มีร่างของทารกน้อยบนพื้นส่วนแม่หายไป ก็เลยระดมชาวบ้าน สามสิบ คนเข้าไปในป่าเพื่อฆ่าหมีและตามมาหาร่างของภรรยา พอเจอหมีก็พากันระดมยิงเข้าใส่หมีจนได้รับบาดเจ็บและหนีไปต่อมาชาวบ้านก็พบร่างของภรรยาบ้านโอตะถูกฝังอยู่ใต้หิมะบางส่วน คาดว่ามันคงจะเก็บไว้กี่นาทีหลัง หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหมีเคซากาเกะก็ย้อนกลับไปที่บ้านตระกูลโอตะอีกครั้ง คราวนี้คนในบ้านเตรียมอาวุธไว้ต่อสู้จนมันต้องล่าถอยไป เจ้าเคซากาเกะเปลี่ยนใจมุ่งตรงไปที่บ้านของครอบครัวมิโยเกะแทน พอไปถึงก็ลงมือทำร้ายทุกคนในบ้าน แม้จะมีบางคนหนีรอดไปได้แต่ก็มีเด็กสองคนถูกฆ่าตายพร้อมกับหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่ง ในเวลาแค่สองวันหมีเคซากาเกะได้ฆ่าคนไปถึงหกคนทำให้ชาวบ้านต่างหวาดผวาถึงกับทิ้งบ้านหลบหนีไปด้วยความกลัวหลายราย ยามาโมโตะนักล่าหมีที่มีชื่อเสียงได้รับการติดต่อให้ไปล่าเจ้าเคซากาเกะที่ได้ชื่อว่าดุร้ายที่สุดในตอนนั้น ซึ่งในตอนแรกเขาปฏิเสธแต่ก็เปลี่ยนใจแล้วตอบตกลงจากนั้นก็เดินทางไปล่าหมียักษ์ตัวนี้พร้อมกับอาสาสมัครหลายคน และแล้วในปลายปีนั้นเองเจ้าหมียักษ์เคซากาเกะก็ถูกฆ่าตายปิดตำนานหมีสีน้ำตาลที่โหดร้ายที่สุดในยุคนั้นด้วยความสูงเกือบสามเมตรหนักถึงสามร้อยแปดสิบกิโลกรัมลงในที่สุด หลังถูกฆ่าก็ได้มีการผ่าท้องของมันออกดูก่อนจะพบว่ามีชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ยังไม่ย่อยสลายอยู่ในนั้น ชาวบ้านบางคนที่รอดชีวิตจากหมีโจมตีทยอยเสียชีวิตลงจากอาการบาดเจ็บบางคนรอดจากการถูกทำร้ายแต่ก็ไปจมน้ำตายในแม่น้ำ ในไม่ช้าหมู่บ้านนี้ก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าอยู่อาศัย ทุกวันนี้ที่หมู่บ้านจะมีศาลเจ้ากลางป่ารวมถึงสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนในสมัยนั้นได้ถูกสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ถึงความโหดร้ายและน่ากลัวของเจ้าหมีสีน้ำตาลที่ชื่อเคซากาเกะ นับเป็นเหตุการณ์โจมตีจากสัตว์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ